สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เป้าหมายเดียวกัน ยอดเหล็กเพชร นัดพิสูจน์ฝีมือ จ้าวเสือใหญ่ ลุ้นเข้าใกล้สัญญาศึก ONE ลุมพินี 95 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เผยโฉมคู่มวยเดือดเตรียมระเบิดความมันในศึก ONE ลุมพินี 95 ที่จะจัดขึ้นณสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2568 โดยประกบ 2 ตัวท็อปเบอร์ต้นๆของรายการ ยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะ ยอดมวยสายแข็งวัย 30 ปีจากร้อยเอ็ด และจ้าวเสือใหญ่ ม.กรุงเทพธนบุรี มวยหนุ่มอาวุธแน่น วัย 23 ปีจากเมืองกรุง มาวัดฝีมือกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ขึ้นป้ายเป็นคู่เอก สำหรับยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะถือเป็นหนึ่งในจอมบู๊อึดถึกทน อาวุธหนัก ผ่านการต่อสู้บนสังเวียน ONE ลุมพินีมาแล้ว 9 ไฟต์คว้าชัยชนะมาแล้ว 6 ครั้ง หากนับในปี 2567 เขาสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ 2 จาก 3 ไฟต์ที่ลงแข่งขัน โดยเฉพาะผลงานล่าสุดที่แม้จะถูกนับไปก่อน ตั้งแต่ต้นยกแรก แต่พลิกสถานการณ์กลับมาปิดเกมน็อกผึ้งหลวงบ้านแลมบ้า ช่วงท้ายเกมในศึก ONE ลุมพินี 85 เมื่อ 1 พฤศจิกายน 2567 พร้อมกับรับโบนัส 350,000 บาทจากบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงเป็นครั้งที่ 5 รวมกวาดเงินรางวัลไปแล้วมากถึง 1,750,000 บาท ขณะที่จ้าวเสือใหญ่ ม.กรุงเทพธนบุรี ถูกยกให้เป็นหนึ่งในตัวตึงของรายการนี้ จากฟอร์มร้อนแรงเก็บแต้มชัยมาแล้ว 5 ครั้งจาก 7 ไฟต์ที่ลงแข่งขัน ซึ่งเป็นการปล่อยพลังน็อกคู่ต่อสู้ได้อย่างสวยงาม 3 ไฟต์และรับโบนัส 350,000 บาทไปแล้วมากถึง 4 ครั้ง รวมเป็นเงิน 1,400,000 บาท โดยผลงานล่าสุดเสือใหญ่แลกเดือดกับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง ในศึก ONE ลุมพินี 81 เมื่อ 27 กันยายน 2567 ซึ่งวันนั้นเจ้าตัวเรียกหนึ่งนับได้ในช่วงกลางยกแรกก่อนเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ไปได้ ในตอนนี้ต่างฝ่ายต่างกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจเพราะเพิ่งชนะมาได้ในไฟต์ล่าสุด และมุ่งมั่นทำผลงานให้เข้าตา ซึ่งจะส่งผลต่อการพิจารณาคัดเลือกให้เซ็นสัญญา ONE ต้องมาดูกันว่ายอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะ หรือจ้าวเสือใหญ่ ม.กรุงเทพธนบุรี จะคว้าชัยครั้งนี้ไปได้ วันศุกร์ที่ 31 มกราคมนี้ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง